เป็นประเด็นร้อนแรงที่สังคมกำลังจับตากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวอีกอย่าง แต่ล่าสุดมีข้อมูลมาว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านนะครับ เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาอภิปรายซักฟอกนายกด้วยตัวเองครับ นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นผู้อภิปรายเองมีข้อมูลแน่นไม่น้อยกว่า สี่ ประเด็น ตั้งแต่สนามกอล์ฟอัลไพน์ เรื่องคาสิโน เรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ แล้วก็เรื่องทักษิณนอนชั้น สิบสี่ ซึ่งบิ๊กป้อมจะอภิปรายในภาพรวมได้เวลามา สอง ชั่วโมง มั่นใจว่านายกรัฐมนตรีหวั่นไหวแน่ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะสนับสนุนนายกในการชี้แจงญัตติไม่ไว้วางใจ ขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นว่าการกระทำใดๆของนายกนั้นมันผิดพลาดจากการบริหารราชการแผ่นดิน เพราะว่านายกบริหารด้วยธรรมาภิบาล ความซื่อสัตย์สุจริต และเห็นชัดเจนอยู่ว่านายกตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เช่นเดียวกับนายดนุพร ปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ เปิดเผยหลังประชุมพรรคเพื่อไทย บอกว่าจะไม่มีการตั้งทีมพิทักษ์นายก แต่จะมีการตั้งวอร์รูมขึ้นมาดูข้อบังคับ ส่วนประเด็นที่มีชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกอยู่ในญัตติ เรื่องนี้ก็ต้องไปเช็คดูว่าญัตติยังมีชื่อของนายทักษิณอยู่ไหม ถ้าเกิดมีพรรคเพื่อไทยจะไปคุยกับทีมกฎหมาย ว่าฝ่ายค้านสามารถพูดถึงนายทักษิณได้มากน้อยขนาดไหนครับ